นาน สแบงออกไปหารถเด้ออิ่มแล้วกลับยุ่มสิบห้ากลับได้บ้านนี่ ก็ไปลงกันเป็นแบบสองบ้างเช้ามืออื่นจังจูดไหมนะครับไหนไปหาเงินตะเวียงตะเวนเนี่ย อ่ะ เออเมาเล่นซื้อดอกเมาเล่นซื้อดอกเล่นจูดต้นเบิดปุละ เออเพิ่นทานเจเดสองอยู่
เทพทัพหลวงนะครับ บนฐาน อยากคนจะท้ายลงจากฐานนะครับ ต่อไปแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ลูกหลานทีมงานเทพทัพหลวง นำมาสู่เพื่อชัยชนะ เป้าหมายคือรางวัลหนึ่งไข่ ปล่อยขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้เยอะๆ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขอให้ทีมงาน จง โชคดี สาม สองหนึ่งไป
ทัพหลวงครับ
นาน นาน ลงนะครับท่าน องศาพอหรือไม่เนื่องจากตัวเลขมันบ่สูงนะครับ ลง
อ่ะระบบเก่านะครับ ระบบเผาไป
กับเผาแล้วก็ดันเด้อได้เด้อเผาแล้วมีดันนะครับ เผาแล้วก็มีดัน
เป็นองศาที่บ่ค่อยสูงนะครับ ออกจากฐานลม
อยู่ในบนสู่บนเจ้าคือ
มาหน่อยแค่นี้กดติดตามนะครับเทพทัพหลวง
หางดี
มันมานะดูองศาไม่ค่อยสูงนะพี่น้อง ลุ้นกันไปนะครับลุ้นโชคลุ้นหมานนะครับ
ครับดูกันที่ระดับเลยครับ
ครับ
ไปยืนออกมาทางซ้ายนั่นเดี๋ยวมันบ่ขามร่อน ตากล้องขยายไปก่อนเด้อเตรียมซ้ายไว้ ไปหามซ้าย
ออกตัวลมนะครับพี่น้อง
เบิ่งบังไฟเบิ่งเบิ่งให้มันหอดพื้น
ในสามนั่น
อ่า เบิ่ง
อยู่ทางนั้นบ่
ครับตอนนี้ กำลังได้ หกสิบนะ
ลงบ่ ลงบ่ ได้ลงไหม ลงป่าสองร้อยเจ็ดสิบพันเลย ห้าสิบนี่ก็ได้อยู่พี่น้อง
เสียงขาวๆมาสามนั่น
เออ นี่กำลังจะเข้าสิบนาย ครับให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจท่าน ให้ความสนใจเลย มองตลอดนะท่าน
ลุ้นนะครับ
อ่า ด้านซ้ายของป่าขาวสูง
สิบพัน
ครับให้เบิ่งเลยนะครับท่าน เบิ่งกันไปเรื่อยๆ ด้านขวาของปลายขยอม ครับบายใจนะครับโอ้ยไปสามีท่านเลย อ่ะ อย่างทำเวลา ตามลงมา ตึ้ง กับท่านครับ สามร้อยสามสิบห้า
สามร้อยสามสิบห้าครับ
สวยงามโอ้ย
ครับพี่น้องบนฐานนะครับทีมงานซอแท็กเตอร์นะครับ ซอแท็กเตอร์นะครับนัก
เบาครับแต่ว่ามัน
สู้จากท่าเชิงนะครับพี่น้อง
เป็นหุ่นที่ บ่ค่อยสูงนะครับ ฟันติดบางๆ
นะครับพี่น้องทีมงานซอแท็กเตอร์นะครับบนฐาน ซอแท็กเตอร์นะครับบนฐาน
ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลาย
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตท่านครับขออนุญาตไปบังไฟเด้อ ขอทีมงาน สอแท็กเตอร์ จงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
หมุนคิวออก
ไปลูกป้า บ่เสียเวลา
เรื่องของการเดินทางนะครับทีมงานซอสแทรกเตอร์
การเดินทางดีมากๆลุ้นกันว่าเลขที่พี่น้องกำกับกันไว้จะ อยู่ใน ล็อกไหนนะครับ
อ่ะดูบรรยากาศนะครับ
กำลังได้ยี่สิบห้า
ขอโยกนะครับ
เกณฑ์มันก็ได้ห้าสิบกำลังได้สามสิบ โน้มมากหน่อยสมัยเบิ่งเด้อ กำลังได้สามสิบห้า กำลังได้สี่สิบถ้าเปลี่ยนมันห้าสิบนะครับ อ่าเริ่มเบียดกับเลขสี่สิบห้านะครับ
ระบบเขาใหม่เริ่มทำงานนะครับ เบรก อ่ะบางหน่อยแค่ไหนโปรดติดตามนะครับ
หางดี
ซอแท็กเตอร์นะครับ หางดี สองร้อยแปดสิบแล้ว
เออเจ๋ง อากาศก็ดี
อย่าลืมนะครับซอสแท็กเตอร์นะครับพี่น้อง สี่นาทีแล้วนะครับสี่นาทีแล้วนะครับขออีกสองนาที
ห่วยบ่พอเศร้าหรอ สองบังแหมตามที่พอเดชประชาสัมพันธ์ประกาศให้พี่น้อง โอ้ย เบิ่งเลขสี่ร้อยผู้กัน คือวันมงคลนะครับของปีหกเจ็ด นะ คักละละพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
ใน กลางก่อนเข้านะ ก็พอดีคือกาแม่นเนาะ ตอนนี้แปดสิบแล้วนะ
แหมก็เสียครับเสียไปสุรินทร์เขาเอิ้นอาจารย์แหล่เด้
<laughs>
<laughs> แต่อีแกอยู่เฮือนน่ะบางมือมันเอิ้นบักหมา มันลืม
โอ้เก่งปวดหรอก ตามลงมา ตื่น แม่นอีหลีสี่ร้อยพอดี
สี่ร้อยพอดีนะครับซอแท็กเตอร์